พบกับช่อง uprvisionsport กับช่วงวิเคราะห์มวยครับ
อืมวันนี้ครับก็เป็นทางด้านของนาบินอานันต์เจอกับนักชกจากเมียนมาครับซอลินอูที่ช่วงนี้กำลังมาแรงครับพี่หนุ่ยครับ
อ่า ครับ อ่า ใช่ครับก็เป็นอีกคู่หนึ่งที่ชกในรายการวันลุมพินีนัดใหญ่นะครับสัปดาห์ที่
อืม
แปดสิบเอ็ด นะครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนที่เวทีลุมพินีทั้งคู่เนี่ยเพิ่งจะได้สัญญาไปวันใหญ่นะทั้งคู่เลยทั้งนาบิลอานันต์แล้วก็ซอลินอูนาบิลเนี่ยก็เพิ่งจะไปต่อย ONE Fight Night หรือว่า ONE ใหญ่มาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม
ล่าสุดชนะทางด้านฟิลิเป้โลโบไฟนี้กลับมาต่อยวันลุมพินีแต่ว่าเป็นวันลุมพินีนัดที่ยิ่งใหญ่มากๆก็ถือว่าเซอร์ไพรส์นะเซอร์ไพรส์ที่เขาประกาศคู่นี้ออกมานะครับก็ไม่คิดว่ามาเจอกันได้
เซอร์ไพรส์ แล้วก็ไม่คิดว่านาบินชกอีกแล้ว
อ่าชกไวมาก
ในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยชกแบบถี่มากแฟนมวยก็ต้องบอกว่าอยากดูเลยก่อนหน้านี้นาบินเนี่ยต้องบอกว่าน่าสงสารมากเพราะว่าชกหกเดือนครั้งแปดเดือนครั้งเพราะไม่มีใครชกด้วยเลยหลายคนก็คอมเมนต์ไปเหมือนกันว่าทำไมไม่สร้างนาบินนี่ได้สร้างสมใจแล้วตอนนี้ก็คือจัดให้ชกทุกเดือนเลย
ครับ ใช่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  อืม อืมอืม ครับ ครับ ใช่ ใช่นะครับคือนาวินช่วงหลังเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะพอเขาไปต่อยวันใหญ่แล้วเขาชนะผมว่าชื่อเขาขึ้นมาเยอะมากนะครับก็ด้วยสรีระรูปร่างของเขาที่สูงมากเป็นมวยที่อาวุธครบเครื่องนะครับคือไม่ได้มีแค่สูงอย่างเดียวอ่ะอาวุธมวยก็เยอะหลากหลาย
ในครั้งนี้เนี่ยก็คือหลายคนอาจจะมองว่าเป็นการถอยหลังหรือเปล่ามาเจอกับซอลินอูจริงๆแล้วเนี่ยต้องมองอย่างนี้ว่าตัวนาบินเองเนี่ยเป็นนักมวยที่อายุน้อยแล้วก็ประสบการณ์บนเวทีเนี่ยน้อยมากประมาณห้าสิบครั้งเองซึ่งต้องบอกว่ามันไม่เยอะแล้วก็เจ้าตัวเองเนี่ยก็ยังพูดอยู่ตลอดซ้ำๆว่า
ครับ ครับผม ใช่ใช่ใช่ อืม
ผมมีเวลาผมไม่รีบซึ่งผมว่าน้องเนี่ยเขาก็พูดถูกรวมไปถึงเมดิซาตูเนี่ยหัวหน้าค่ายเขาก็บอกแบบนี้ว่าเขาก็เนี่ยไม่อยากจะรีบไปเจอตัวแข็งเกินไปเขายังรู้สึกว่ายังต้องการที่จะหาประสบการณ์เพราะในความจริงแล้วเขาเองก็ยังมองว่าตัวเองก็อาจจะยังไม่ถึงเบอร์ต้นๆไปเหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าการประกบในครั้งนี้เนี่ยสมน้ำสมเนื้อเหมือนกันพูดถึงนาบินแล้วพูดถึงซอลินอูดีกว่าเพราะนักชกคนนี้เนี่ยไม่ธรรมดาเลยพี่หนุ่ยครับ
อืม ใช่ อืมอืม อ่าอ่าอ่า ใช่ครับก็เป็นนักชกวัยสามสิบสองปีแล้วนะ
อืม
ซอลินอูถ้าเกิดชื่อในเมืองไทยเนี่ยแฟนมวยอาจจะยังรู้จักเขาไม่เยอะแต่ถ้าเป็นที่เมียนมาเนี่ยเขาก็คือซุปเปอร์สตาร์เขาก็เป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์ต้นๆของเมียนมาเหมือนกันเคยชนะระดับปกรณ์นะปกรณ์พีเคสัญชัยอ่ะก็ถือว่าเขาก็ของจริงอ่ะ
ดังมาก ไม่ธรรมดาใช่
อ่าแล้วพอมาต่อยวันลุมพินีสามครั้งเนี่ยชนะทั้งสามครั้งเลย
น็อกสามครั้งด้วยนะ
นะครับใช่ครับก็น็อกนักมวยญี่ปุ่นในไฟต์แรกนะครับมาซึโยชิแล้วก็น็อกฟาบิโอเลอิสนะครับคนนี้นี่ไม่ธรรมดานะแล้วก็ล่าสุดน็อกพงศิริไฟต์นั้นแหละที่เขาได้สัญญาไปวันใหญ่คือด้วยกระดูกมวยเนี่ยโอ้โหผมว่าซอลินอูนี่ดีกว่านาบิลพอสมควรเลยนะเรื่องกระดูกประสบการณ์เรื่องของความแข็งแรงความอึดถึกทนอะไรต่างๆนะครับก็เลยทำให้คู่เนี้ยพอดูดีๆแล้วเนี่ยมันก็ถือว่ามาเจอกันได้ในเวลาที่เหมาะสมซึ่งหลายคนอาจจะมองนาบิลดีกว่าแต่ว่าดูโดยรวมแล้วซอลินอูเขาก็มีดีเหมือนกัน
อืม ดีกว่า ใช่ ถ้าพูดถึงความแข็งแกร่งเนี่ยเป็นข้อบกพร่องของตัวนาบินมาหลายไฟต์เหมือนกันคือมองว่าด้วยเวทที่มันเพิ่มขึ้นแล้วก็กับสรีระรูปร่างที่ตัวสูงเนี่ยอาจจะมองว่าความแข็งแกร่งเนี่ยอาจจะไม่มากนัก
ครับ ครับ อืม ครับผม
ทางกลับกันเนี่ยซอลินูเนี่ยต้องบอกว่าข้อดีของเขาเนี่ยคือความแข็งแกร่งแข็งแรงมากคือสังเกตดูในทุกไฟต์เนี่ยถึงแม้ว่าสไตล์การชกเนี่ยอาจจะไม่ได้ดูเป็นแบบมวยไทยในแบบสำเร็จรูปแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะก็จะดูเป็นมวยเมียนมาประมาณนึงที่รูปมวยทรงมวยอาจจะดูแบบ
อืม ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่า ครับ ไม่สวย
ไม่ไม่ค่อยสวยเอออาจจะมีแบบดูมั่วไปบ้างดูแบบแกว่งแกว่งไปบ้างซึ่งบางทีบางครั้งเราดูแล้วมันดูแบบเอ็นไปเอ็นมาดูแปลกๆแต่เขาเนี่ยทนถึก
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม
โดนเท่าไหร่ก็ทนแล้วก็ยังคงเดินและที่สำคัญเนี่ยเขามีหมัดที่น่ากลัวมากหมัดหน้าเนี่ยที่แบบเขาเคาะสั้นๆไม่จำเป็นต้องเป็นหมัดที่แบบหนักที่สุดแต่เขาต่อยแม่นเคาะเข้าไปแล้วหล่นไปไม่รู้กี่คนละ
อืม ครับ อืม ครับ นั่นน่ะสิก็เลยเป็นเครื่องหมายคำถามว่าคู่นี้มันจะจบยังไงซึ่งสรีระรูปร่างนี่แน่นอนครับนาบิลสูงกว่าชัดเจนส่วนซอลินอูได้เรื่องของความแข็งแรงความอึดถึกทนซึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของนักมวยเมียนมาอยู่แล้ว
คือเราต้องบอกว่าตัวเจ้านาบินเนี่ยมันคาดเดายากเพราะในแต่ละไฟเนี่ยเขาเองเนี่ยจะชกไม่เหมือนกันสังเกตดูไฟที่ชกกับซูเปอร์เล็กจะเป็นแบบหนึ่งมาฝีมือเลยไฟล่าสุดก็เดินเจอกับโลโบเนี่ยต้องบอกว่าด้วยประสบการณ์ที่น้อยเนี่ยผมว่าน้องเองก็จะยังมีการปรับตัวอยู่ตลอดเวลาซึ่งโอเคแน่นอนแหละซอลินอูเนี่ยคาดเดาได้เลยว่าตัวเขาเนี่ยต้องเดิน
ครับ อ่าใช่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  อ่า อืม อืม ครับ อืมอืมอืม
ต้องให้ถึงตัวแต่ทีนี้เนี่ยผมว่าความน่าสนุกคือตัวนาบินเนี่ยจะเลือกที่จะถอยไหมถอยไปอยู่ในเชือกแล้วทำซ้ำรอยเดิมกับข้อผิดพลาดที่เคยเจอกับซูเปอร์เล็กตัวเองถอยเยอะสุดท้ายหนีไม่พ้นก็โดนจนได้หรือจะเดินส่วนแล้วก็เลือกที่จะปะทะแต่ปะทะไปปะทะมาเนี่ยต้องดูว่าซอลินอูเนี่ยจะออกอาวุธโดนนาบินหรือเปล่าหรือนาบินจะพลาดไปโดนหมัดไหน
ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับผม น่าสนใจนะทัศนะคู่นี้ส่วนตัวนะด้วยสรีระรูปร่างของนาบิลที่มันสูงมากคือล่าสุดเห็นมันค้ำอย่างเงี้ยค้ำต่อยกับ <laughs> ฟาบิโออะฟาบิโอต่อยไม่โดนนะต่อยหน้าไม่โดนนะต่อยท้องก็พอโดนก็เลยมองว่าโอ้โหหมัดของซอลินอูเนี่ยก็น่าจะต่อยลำบากพอสมควรซอลินอูอาจจะเปลี่ยนเป้ามาต่อยท้องหรือเปล่าอันนั้นก็ไม่รู้แต่ต่อยหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะโดนลำบากนะครับสรีระมันต่างกันชัดเจนนะครับน่าจะเกือบเกือบยี่สิบเซนอะก็เลยมองว่าความสูงของนาบิลเนี่ยแหละน่าจะสร้างอุปสรรคให้กับซอลินอูพอสมควรสุดท้ายแล้วความยาวความใหญ่แล้วก็เลือกออกอาวุธของนาบิลน่าจะทำให้เขาคว้าชัยได้ในไฟนี้นะครับอันนี้อันนี้เดาลูกเกมนะอาจจะประมาณนี้แต่จริงๆอาจจะเป็นอีกแบบนึงก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืม อ่า สำหรับผมก็จริงๆก็มองคล้ายกันตัวนาบินเนี่ยเขาเป็นมวยที่อาวุธครบเครื่องมากเตะก็ดีเป็นระดับสายดำของคาราเต้หรือเทควันโดนี่แหละหมัดก็ดีคือเขาลงนวมแต่เบอร์ต้นๆของประเทศเลยก็ว่าได้เพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าจริงๆมองคล้ายๆกัน
ครับ อืม อ่า ครับ ครับ อืมอืม
ผมเชื่อว่าความใหญ่เนี่ยมันได้เปรียบแบบเยอะเกินไปแล้วไม่ใช่แค่ความสูงใหญ่นะ
อืมอืมอืม
คือความแม่นความเร็วก็อยู่ที่นาบินด้วย
ครับ
หมัดที่น่ากลัวที่สุดของซอลินอูคือหมัดเย็บแต่มองว่าหมัดเย็บในครั้งนี้ผมว่าทำงานยากเพราะว่าตัวเจ้านาบินเองก็เป็นนักมวยที่ไม่ได้แพ้หมัดขนาดนั้นเพราะฉะนั้นทรงมวยเนี่ยอย่างที่บอกครับว่านวมเล็กเนี่ยใครพลาดใครหล่นแต่ผมเชื่อว่ายังไว้ใจในตัวน้องช่วงนี้กำลังไฟแรงอยู่ร่างกายดีผมเชื่อว่าน่าจะปะทะแล้วไม่หมดแรงน่าจะค้ำอยู่ครับ
อ่า ใช่ ครับ อืม อืม ครับ
อ่ะเอาเป็นว่าแฟนมวยทางบ้านเนี่ยมองยังไงกับคู่นี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยละกันครับแล้วก็ใครที่ชอบรายการของเราหรือว่ารายการอื่นๆในช่องเราเนี่ยต้องบอกว่าเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมติดตามช่อง uprvisionsport เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับผม